สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 23 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 9 ก็ 9 1 9 2 9 3 9 5 9 6 9 7 2 0 2 1 2 3 2 5 2 6 2 9 3 0 3 1 3 5 3 7 3 9 6 0 6 2 6 4 6 8 6 9 2 9 6 9 6 3 293 แล้วก็2 2 6 3 เนาะ จับคู่ไขว้ก็จับตรงนี้เด้อนี่ หรือจะซื้อ 3 ตัวตรงๆก็ได้ 9 2 2 9 9 6 6 9 9 3 3 9 3 6 6 3 3 2 2 3 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 4 ตัวรองก็คือ 8 กับ 6 เนาะ 0 ก็ 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 0 9 4 0 4 2 4 4 4 6 4 8 4 9 8 0 8 1 8 3 8 5 8 7 8 9 6 0 6 1 6 3 6 5 6 7 6 9 3 ตัวก็ 0 4 8 6 4 8 6 4 0 8 6 0 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้เอาดีกว่าเนาะ 8 0 0 8 8 4 4 8 8 6 6 8 6 0 0 6 6 4 4 6 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเนอะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ